มิด ขยับนู่นตรงเขาได้ <laughs> ตรงเขาได้อยู่นี่
Welcome to my party, we're just getting started.
นี่ไงโดนแล้วครับ
A life is a dream or a nightmare scarring.
นี่แหละประมาณ นี้แหละแล้วก็ นี่ไงพี่โดนแล้ว
Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in.
นี่ไงโดนแล้ว
Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
บางครั้งชะลอปลาตอนขาจะ
Cover up my scars, flip the handlebars.
ขึ้น นั่นไงโดนแล้ว
Crashing in my car, wake up in a bar.
อ่ะ โดนเฉย
I'll be a superstar, just on my avatar.
สักทีนะครับ
This world is so bizarre, empty out the reservoir.
<laughs> หมายแรกโดนเลย
Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get
สวัสดียามเช้านะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาที่บ่อกระพงกันนะครับมากันที่บ่อลูกศรนะครับมาบ่อเล็กนะครับวันนี้นะ ปลา200โลนะค่าคัน450 บาทนะ ก็มาลองหาตัวกันดูนะครับว่าจะได้ตัวแล้วเปล่านะครับบ่อเล็กนะตอนแรกว่าจะไปเก็บนะก็เลยว่าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงเนาะเราก็มาปลาซิงเนาะอาจจะได้ลุ้นกว่านะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นได้นะครับของในน้ำครับเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะ ไปลุยกันดีกว่าครับผม มาครับเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับก่อนเริ่มตกนะ ชุดอุปกรณ์ผมวันนี้เตรียมมาทั้งหมดนะครับประมาณ4คันนะอันนี้ก็จะเป็นคันน้ำเช้านะครับเป็นเจ้ารอกชิมาโน่แอนทาเลสนะครับ คัน820นะครับแล้วก็ เป็นรอกสปินนะครับอันนี้จะเป็นคัน18 87นะเป็นสปินนะครับเป็นสปินนะอันนี้จะเป็นรอก เลียวบินะรอกเลียวบินะครับ อันนี้ชุดเก็บผมนะ ก็จะเป็นคัน คุณหญิงไททันนะครับ 3-8 นะ แล้วก็รอกอาบูนะครับ LC6 นะ อันนี้ก็อีกตัวนะครับอันนี้ไว้คอปักนะครับ ตัวนี้ไว้คอกระดีนะครับกระดีกระแล่นนะคันอ่อนนะอันนี้ก็จะเป็นคันคอปักนะครับก็เป็นรอกอาบู LC6 เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นคันอาบูนะครับ อันนี้เป็นเวทนะครับ 4-12 นะเป็นคัน5 ฟุต 6นะอันนี้จะเป็นคันสั้นนะพอดีวันนี้บ่อมันไม่ได้กว้างมากนะครับผมก็เลยเอาคันสั้นมาเล่นนะ บ่อไม่ได้กว้างมากนะนี่ก็ประมาณนึงนะครับเป็นบ่อเล็กนะของบ่อลูกศรนะไออีกบ่อนึงอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งตรงข้ามอ่ะก็คือเป็นบ่อใหญ่ที่เขาเปิดไปเมื่อวานนะแต่วันนี้เขาเปิดเก็บตกนะ แต่วันนี้คนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็พอสมควรนะก็ใช้ได้นะนี่ริมบ่อกันนะนี่ ต้องลองหาตัวกันดูครับน้ำเช้าจะเดือดหรือเปล่านะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับน้ำเช้าเรานะวันนี้ เดี๋ยวรอเวลาครับ8 โมงนะลุยกัน โอเคครับ นะครับใกล้ถึงเวลาแล้วนะ ใกล้ถึงเวลาแล้วเหลืออีกประมาณสัก2 นาทีนะครับนะวันนี้เราพาเจ้าเด็กน้อยมาฝึกวิชานิดนึงนะ เจ้ากี่ตัววันนี้ ฮะ
3
3โอ้ให้ต้องเอาเยอะกว่านี้ดี งัดขึ้นมานี้พา มาฝึกวิชานิดนึงครับ พาน้องมาฝึกวิชานะน้องมิตรนะ อ่ะไก่จะได้เตรียมตัวกันแล้วครับ จะเริ่มละเดี๋ยวกี่นาทีเนี่ย58แล้วครับเหลืออีก2 นาที
ฝั่งนู้นก็8 ตัว แต่คนอาจจะ100 คนเยอะฝั่งคน
เริ่มเลย เอ้า ไม่ตีลงนั่นน่ะ
มือไม้ไม้แรกก่อนไม้แรก เอา
ไม้แรกยังเงียบอยู่เลย
เขาได้กันแล้วไม่ดูใช้หน่อย
น้าสักได้แล้วเห็นไหม มิด ขยับนู่นตรงเขาได้ <laughs> ตรงเขาได้อยู่นี่ <laughs> นี่ไงโดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับตัวแรกเรา ต้องขยับนะ ไม่ขยับไม่ได้ โดนเกี่ยวใครเนี่ย โทษทีนะครับ ไปเลยครับ มาสักหลังนะ อุ้ย ขาดเลยหลังนะครับ โทษที
แล้วตัดสองตัวว่า
นี่น่าสักหมานะ
เฮ้ยวันนี้หมานเว้ย วันนี้สายสั้นกว่านี้อีกนิดนึงลูก
มิดกอเร็วกว่านี้กอเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้ก่อนเร็ว
กอเร็วกว่านี้
เร็วดี
หลังนะ
นิดนึง
หลังนะ เงียบแล้ว นะต้นโดนแล้ว เบากว่านี้นิดนึงเร็วเกินไป
เก็บตามมากัดตรงนี้กัน
เรากัดแล้วมันก็ส่งสายก่อนก็ได้
สั่น
ได้ไหมนะต้น ปล่อยให้ตกแล้วปล่อยให้เหยื่อมันลงพื้นก่อน อย่าเพิ่งกอนะ อย่าเพิ่งกอเลย
หมุนมา ช้าดิ ช้ามาก
นี่แหละประมาณนี้แหละแล้วก็นี่ไงพี่โดนแล้ว เห็นไหม อึ๊บ
ใช่ ของเขาอร่อย
หลังนะ หลังนะ ก็หยุดด้วยนะ
พอแล้วหยุดพอแล้วหยุด
ลุยกันต่อครับ ปลามากัดใกล้อยู่ ชะลอชะลอตรงก่อนจะขึ้นก็ได้ อุ้ยจู้ หมานแท้
ปล่อยรวยปล่อยรวย พอเข้าแล้วปล่อยรวย โอ้ยห้าหัวน้ำเช้าห้าหัวนี่พอไหมเนี่ย
บอกแล้วเตรียมมาเยอะกว่านี้ <laughs> ผมบอกแล้ว เฮ้ยนั่นไงโดนแล้วเว้ย มา
ไม่ต้องท้อเดี๋ยวก็ได้
เดี๋ยวก็ได้มา มาเรื่อยๆ มาดึงมาดึงมา ดึงมา อุ้ย เวลา ปลาเข้าสวิงแล้วหย่อนสาย
ไป
อ่ะหลุดพอดี ตกต่อ เดี๋ยวพี่ปลดให้กัน ปลาเดี๋ยวเราค่อยอันนี้
ขอบคุณครับพี่ต้อมเสียจังหวะพี่ต้อม
ไป
นะ ได้กลับร้อนได้กลับร้อนแล้วไม่ได้450นะไม่200ต้อง5ตัวนะ
นั่นแหละปลามันกัดจังหวะไหนก็เราก็พยายามทำประมาณเดิมอ่ะ
ครับกัดจังหวะมันหยุด
พี่ถึงบอกว่าไล่จังหวะกอหยุดด้วย นี่ไงโดนแล้ว ตัวที่3เรานะครับท่านผู้ชม
ดีนะ
เดินหนีปลาเหรอ
เร็วไปป่ะมิดเร็วไป
ระวังหลังนะครับหลังนะครับ หลังนะ อุ้ย หลังนะหลังนะ
ตีตรงตีตรง
หลังนะ
ไม่ตรงอ่ะ
ไม่เป็นไร เป็นไรไป
เต้น ปลายคันไม่ต่ำเลย
จิ้มประมาณนี้ ก็ได้
เปิดเพลงไปด้วยไปกดเพลงไปไม่ได้
อุ้ย
เนี่ยเห็นไหมปลามันมาตามมาใกล้ๆโยนไปอีกโยนใกล้ๆเนี่ย
โฉบตรงนี้
เราเอาดึงขึ้นเร็วเกินอ่ะ บางครั้งชะลอปลาตอนขาจะขึ้นนั่นไงโดนแล้ว อุ้ยหลุดโทษโทษอย่าลอย <laughs> หลังนะครับ
คนที่ไม่มี
แม่งเอ้ยหลุดเฉย
พี่ต้อมเปิดกล้องยัง
เปิดครับ
ดีนะท่านไหนมาใหม่ยังไม่ได้จ่ายค่าคันมีไหมคะบอกเลย ร้านที่คัน โอเคค่ะ
ปลากินพยายามกดคันนะอย่ายกปลายคันขึ้นเพราะปลากระพงมันจะโดด เวลาปลาตอนวัดเอาวัดขึ้นอยู่แต่ว่าตอนเยอะกับปลา เรากดปลายคันลงไว้
ตรงเลย
เอาอันนี้ออกก่อนนะเอา สิ่งสกปรกออกจากเหยื่อก่อนนะ ปลาไม่กัดก็เพราะอย่างเงี้ย มันมีผล เราต้องสังเกตดูเหยื่อด้วยนะว่าเหยื่อมันติดอะไรอยู่ บางทีเหยื่อมันไม่ออก action ไง เริ่มเงียบแล้ว ครับน้ำเช้าเราก็ได้3แต้มนะ เก็บปลาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลุยเก็บต่อ มาเก็บปลาก่อน ไปลุยกันต่อนะครับ
เดินเอาดูของผมใส่ด้วย
กระชังลงน้ำก่อน ไปอ่ะ
ทำไมตอนยกได้ยินเสียงอือ
ปล่อยให้จมก่อน เฮ้ยมันก็สั่นอย่างนั้นแหละก็ดี ปล่อยให้จมก่อน ยกงี้ ดูนะ สายไม่ต้องกอตึงมากปล่อยหย่อนๆประมาณเนี้ยเห็นไหม พี่หย่อน แล้วก็1 2 3แล้วก็ปล่อยโรย1 2 3แล้วปล่อยโรยซะหน่อย1 2 3หรือ1 2ก็ได้1 2ปล่อยโรย มันจะสั่นก็ดีอ่ะมันสั่นอยู่แล้วถ้าไม่สั่นมันแปลก เนี่ยมาจะ เคาะ อย่างนี้ดู เคาะสปินอ่ะ เคาะสปินเคาะอย่างนี้สปินอ่ะเคาะง่ายก็ดี ตีไปปล่อยจมก่อน เราอย่าเพิ่งก่อ ฮะ1 2 3เนี่ยปล่อยอย่างเงี้ย1 2 3เนี่ยก็ปล่อยมันลอยก่อน หรืออีกที่หนึ่งคือแบบนี้1 2 3ชะลอก็ได้ แบบนี้ก็ได้
ตอนตวัดลงต้องหมุน
เนี่ยยังว่าเคาะแบบเบาๆก็หมุนหมุนหน่อยๆแต่ก็ดีอ่ะเนี่ยยกก่อนลองยกดูก่อนเนี่ยยกเนี่ย ปล่อยมันจมก่อน แล้วก็ยก1 2 3ยกกระแทกกระแทกอ่ะ1 2 3ลองกระแทกก่อน ถ้ากระแทกไม่กินค่อยจังหวะเบาทีนี้ค่อยมาป๊อกป๊อกอย่างนี้ก็ได้ให้มันสั่นดึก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 ลองไล่ดู
ตอนนี้น้ำเช้า
เนี่ย1 2 3 นะ ลองดู นั่งเลย
เดี๋ยวครับ
นั่งตีเลย ฝึกน้องกันนะ บอกก่อนน้องยังไม่เคยตกนะ เราก็ต้องบอกสักนิดนึง มาด้วย อันนี้มาลอง เนี่ยนั่งตีอย่างเงี้ยได้ไม่ค่อยเมื่อย เราก็เคาะเคาะเคาะมา พี่ก็ไล่ดูอ่ะ พี่ก็ไม่รู้มันจะกินตรงไหนพี่ก็ลองไล่ไปเรื่อยๆเหมือนกัน เลยครับไปเลยไม่ค่อมครับ ไม่ค่อมครับ นะพี่บอก กระแลนอะ กระแลนอะปล่อยมันตกถึงพื้นก่อน แล้วเราลากมากับพื้นอะ
เอาคันจุ่มลง
ไม่ตีไปอย่างงี้ปุ๊บใช่ไหม สมมตินะปลาปล่อยมันลงก่อน ปล่อยมันลงก่อนแล้วก็มาอย่างนี้ อย่างนี้ 1 2 3ก็หยุด 1 2 3แล้วก็หยุด หยุดรอปลาสักนิดนึงกระแลน มาช้าๆกระแลนมันจะมาแบบให้มันแตะให้มันยกมาด็อกด็อกด็อกมากับพื้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาคัน
เนี่ยจะมาอย่างเงี้ย 1 2 3หรือจะ 1 2อุ้ย เกี่ยวพี่เขาแล้ว อ้าว โดนเฉย ปะยางน้ำเช้าโดนเฉย
ตกปลาไม่ต้อง
ปะยางน้ำเช้าโดนเฉยครับท่านผู้ชม โอ้ย น้ำเช้าน้ำเช้าอุ้ย
ตัวเบลอเลย
เฮ้ยเย็ดเข้ ต่อหน้าต่อตา ดุดนี่ อุ้ย
ต้องตีข้างไว้เลยเมื่อกี้
มันกระโดดบ่อยเกิน เสียดายเลยครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ หลุดไปเฉย นี่ไงโดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนเลยนะ สักทีนะครับ
หมายเลขตัวนั้น
<laughs> หมายแรกก็โดนเลย โอ้ ย
เอ้า
ขาด โอ้ ขาด สายเป็นรอยนิดนึงอ่ะ
เดินข้าม เอาไก่
ใช่
บอกแล้วไปยางน้ำเช้าอ่ะ
ปลายางน้ำเช้ายังกัดอยู่เลยอ่ะ
โกรธจริง
<laughs>
อาจจะ
ขาด เย็ดแค่ ขาดไป3ตัวซะแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ย หลุด เย็ดแค่ กัดปลั๊กครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ โอ้หลุดเลยอ่ะ ครับท่านผู้ชมเราก็มาปิดกล้องกันที่รถแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับตอนที่อยู่บ่อนะฝนตกนะครับเก็บของกันจ้าละวันเลยนะก็เลยต้องรีบร้อนนิดนึงนะพอออกมาจากบ่อผมก็ลืมปิดกล้องไปเลยนะ ก็วันนี้นะครับสำหรับบ่อลูกศรนะครับ ปลากัด6ทีนะครับแต่ผมได้อยู่3แต้มนะก็คือหลุดไป2ขาดไป1นะหลุดแบบต่อหน้าต่อตามากเลยนะแบบโอ้โหจะแบบจะเอาขึ้นแล้วอ่ะคือมันหลุดไปแล้วก็จังหวะที่จะขาดเหมือนกันครับคือจะเอาขึ้นแล้วก็ขาดไปต่อหน้าต่อตานะก็มีแต่แบบโอ้โหน่าเสียดายไปเลยนะ แต่ยังไงก็ทริปนี้ก็มันครับสนุกนะ ไปยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบาย